กินข้าวเด้อ กินข้าวนำยายยามมื้อเช้าเด้อจ้า มีป่นกับผักสดๆจ้า หัวปี มันก็ผัดผักในสวน สดๆจากสวน อืม ปลาทู ทอดไก่ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ยายตุ๋ยเด้อ คนมากินข้าวแต่เช้า
มื้อนี้กินแต่เช้าเป็นพิเศษ <laughs> สิมีธุระ
เที่ยงปุ๊บก็คือหิวข้าวปั๊บ ไปเจ้าข้าว แล้วมากินอะไรคืออีแม่เนาะ เช้ามากินข้าวแล้ว แปดโมง
ฟ้าวกินแต่เช้า ว่าอะไรวะ <laughs> เออ
ว่าบ่ได้ อืม ว่าเฮ็ดอิหยัง เอาไปว่าออกอันนี้
ผักก็ตัดคู่มือคู่มือ ออกดอกนำบ่ทันพี่น้อง ต้นอวบต้นอันอีหลี
หึกินไก่กัน สับไก่ให้หมา แต่ว่าคนเอามาข้อมาทอดกิน จะกิน
แขวห้างเจียก็แข็งแรง <laughs> ยายบ่เคยกินข้าวแต่เช้าเทื่อ มื้อนี้เช้ากว่าคุมื้อ บ่เชื่อระดับสี่โมง สี่โมงเช้า <laughs>
มันบ่ดี
เผลอๆห้าโมงเช้า
ยาก็บ่ อั่น ยากินยามมื้อเช้า ก็บ่ได้กินตรงเวลา
เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย ผักชีมีแต่ต้นใหญ่ๆอวบพี่น้อง ปีนี้มันยังบ่ปานใดเดะ เพราะว่าเอาดินมาถมใหม่ ปีที่แล้วดินเก่าอยู่ทางใต้น่ะโอ้ย ว่ามันต้นส่ำนิ้วก้อยอีหลีเดะ แค่หว่านไปนำ โปรยปรายไปนำนายกระเทียมก็กินบ่หวาดบ่ไหวแล้วพี่น้องมันต้น ตุปุอยู่ แต่ต้นงามๆมึงเลย <laughs> คุยกับป่นถือกันได้เด้พี่น้อง กับแจ่ว มันไปแล้วตอนมา มือรถบ่ ผัดผัก
นาทีแล้วบ่เห็น อือเวลา
กินไปจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย แต่มื้อละเว้นพาแล้วครับแล้วเชื่อ
อ่า พอแล้ว กินให้เพิ่นเบิ่งว่าเป็นตาแซ่บร้ายแหม
อืมแซ่บ
ส่ำนี้ล่ะ
มันรู้สึกว่าเคยคล้ายๆเจ็บ เจ็บแข้วเจ็บฟัน <laughs>
เอ้า บอกเพิ่น
ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง สวัสดี